สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาดูคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านเรวัชพูดถึงไอ้บอยนะครับ ท่านเองก็รู้นะครับว่าไอ้บอยมันโกรธท่านนะครับ ที่ท่านพูดถึงพ่อไอ้บอยนะครับ อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ท่านรู้ว่าไอ้บอยมันโกรธ และท่านเองก็บอกว่าท่านไม่เชื่อนะครับ ว่าไอ้บอยจะไม่มาเมืองไทยอีกแล้ว ท่านไม่เชื่อนะครับ และท่านก็บอกว่าการที่จะไปตามไอ้บอยในเขมรนะไม่ต้องไปเอง ไม่ต้องไปล่ามันเองนะครับ คือจ้างตำรวจเขมรนั่นแหละนะครับ จัดการมันนะครับ คือ ขอให้มีเงินนะครับ ขอให้มีเงิน เขาเอาหมดนะครับ เขาล่าให้ด้วยนะครับ เขาจัดการให้ด้วยนะครับ ท่านบอกว่าไม่ยากนะครับ ถ้าจะจับไอ้บอยนะครับ ท่านบอกว่าไม่ยากนะครับ ใช้เงินจ้างตำรวจเขมรนั่นแหละนะครับ จัดการไอ้บอย ไอ้บอยมึงรู้หรือยังอะทีนี้นะ ท่านเรวัชว่าจัดการมึงมันไม่ใช่เรื่องยากนะ บอยเอ้ย มึงหนาวแน่งานนี้ <laughs>
เออไอ้บอยเด็กขี้พืชครับมาเนี่ยนะครับ มันบอกว่าลุงมันเรียกผมลุงนะครับ มันโกรธที่ผมไปด่าไอ้ฮุนเซนนะครับโกรธที่ผมไปด่าไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมันจะเอาใจนั่นแหละไอ้บอยเนี่ยมันอยากจะเอาใจไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะ เดี๋ยวเขาก็ให้รางวัลมึงให้กาแฟแล้วก็เงินแปดบาทนะครับท่านคิดพื้นๆเลยนะว่าไอ้บอยเนี่ยพูดภาษาไทยชัดเจนนะครับ มันบอกมันจะไม่เข้ามาประเทศไทยแล้วนะครับมันไม่บอกมันจะไม่เข้ามาประเทศไทยผมไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะไม่มาทำมาหาแดกประเทศไทยนะครับ จะทำมาหาแดกอยู่แถวบ่อนเนี่ยผมบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยทุกวันเนี้ยก็ยังอยู่ฝั่งเขมรอยู่นะยังไม่กลับมาประเทศไทยนะครับนะครับเพื่อนผมนะครับถึงมันจะเกษียณแล้วเนี่ยมันก็ยังมี power มีบารมีแถวแนวชายแดนเหมือนกันนะครับ <coughs> โอ้ยมันตามล่าไม่ยากหรอกครับจริงๆครับเขมรเนี่ยการรับสินบนของเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาหนักกว่าประเทศไทยเยอะครับ อยากจะตามล่าใครเนี่ยเอาเงินจ้างตำรวจเขมร นะครับ ให้เขาจัดการให้ไม่ต้องไปจ้างชาวบ้านไปตีหัวแล้วครับจ้างตำรวจเขมรนี่แหละครับเอาเงินจ้างครับ เขมรจัดอันดับการทุจริตรับสินบนของ ข้าราชการแล้วเนี่ย เขมรอยู่อันดับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดของโลกนะครับ ทั่วโลกมันมีกี่ประเทศอะร้อยสองร้อยประเทศมันเขมร เกือบ ติดอันดับ top สิบแล้วครับติดอันดับ top สิบแล้วในการทุจริตนะฮะ ผมเวลาตามล่าคนร้ายที่อยู่ประเทศแนวชายแดนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในเมียนมาไม่ว่าจะอยู่ในลาวไม่ว่าจะอยู่ในเขมร ผมใช้เงินจ้างเอาครับ ผมใช้เงินจ้างเอาครับ แล้วก็สำเร็จครับ สำเร็จครับ ผมไม่บอกประเทศนะครับ ผมใช้เงินจ้าง ผมใช้เงินจ้างครับ ไม่กี่วันเรียบร้อยครับผมจ้าง รายละสองล้านบาท สองล้านบาทเป็นเงินเขมรกี่เท่าเท่าไหร่อ่ะ สองล้านบาทเป็นเงินเขมรเท่าไหร่
สองล้านบาท เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบสี่ เรียล
สองล้านบาท เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเรียว นะครับ โอ้โธ่ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ ก็เสียเงินแค่สองล้านบาทตามล่าเนี่ย มันไม่ยากครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านเรียวอ่ะ นะครับ ใช้เงินจ้างครับเราไม่ต้องไปลำบากแล้วครับรออยู่ฝั่งไทยนะครับ ผมยังไม่รู้นะครับ กองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพเรือ จะทุบบ่อนคาสิโนหรือเปล่า นะผมผมไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ผมรอดูผลงานก่อนนะครับ ท่านคิดว่า เราใช้ระบบเอาเดียวกับอเมริกา อเมริกาเนี่ยเวลามันจะล่าหัวใครเนี่ยมันตั้งสินบน นะครับ ตั้งสินบนนำจับ เป็น ยู เอส ดอลลาร์ สมมติมันตั้งแค่ ร้อยล้านบาทไทยนี่นะโอ้โห และไอ้นั่นเป็นคนชั่วด้วย ท่านคิดหรือว่า จะไม่มีคนรับ ทำ เขาตั้งค่าหัวครับ จริงๆครับ สมัยผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดผมก็ตั้งค่าหัวครับ ตั้งค่าหัวครับมันจะหลบหนีไปอยู่ที่ไหนเนี่ย สบายใจครับ เราไปจิบกาแฟรอเลย นะครับ ให้ไปอยู่ประเทศไหนอีกนะครับ คนประเทศเขาจัดการกันเองครับเราไม่ต้องข้ามไปให้เหนื่อยครับ นะครับ